ค่ะกลับเข้ามาสู่ในช่วงที่2นะคะไปต่อกันที่ชาวบ้านโคราชค่ะใช้เวลาว่างหลังเสร็จฤดูทำนาออกมาขุดปูขายสร้างรายได้ดีค่ะ ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าชาวนาในอำเภอขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมาใช้เวลาว่างหลังเสร็จสิ้นฤดูทำนาหันมาขุดปูขายสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวค่ะโดยนางลั่นทมดอกนางแย้มอายุ 60 ปีชาวบ้านบ้านเมืองนาดตำบลเมืองนาดอำเภอขามสแกแสงกล่าวว่าตนเองได้ใช้เวลาว่างหลังจากเสร็จสิ้นฤดูทำนาปลูกข้าวออกขุดปูตามแปลงนาเพื่อนำไปทำอาหารรับประทานและนำไปขายเพื่อสร้างรายได้โดยส่วนใหญ่จะออกขุดปูในช่วงเวลาเช้าเนื่องจากอากาศไม่ร้อนที่ต้องรีบออกขุดหลังฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวเนื่องจากเนื้อปูนาในช่วงนี้จะมีความอุดมสมบูรณ์มีความมันจะทำให้มีรสอร่อยทำให้เป็นที่นิยมของคนในพื้นที่โดยในแต่ละวันนะคะจะได้ปูประมาณวันละ 2-3 กิโลกรัมส่วนราคาขายเองตามหมู่บ้านขายกิโลกรัมละ 80 บาทหากมีพ่อค้ามารับซื้อก็ราคาเดียวกันหากได้ปูนาตัวขนาดใหญ่ก็จะขายในราคาตัวละ 1 บาทซึ่งปูนาที่ออกสู่ตลาดในช่วงนี้ถือว่าขายดีเป็นอย่างมากเนื่องจากมีรสชาติอร่อยจึงทำให้เป็นที่นิยมรับประทานกันเป็นจำนวนมากค่ะทำให้ในแต่ละวัน ตนเองสามารถขุดปูขายเฉลี่ยวันละ 200-300 บาทค่ะ
ถือว่าเป็นอาชีพเสริมไปหลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ
เก็บเกี่ยวค่ะ
ค่ะทางด้านของสีสันค่ะหลังเก็บเกี่ยวนะคะได้รำวงของชาวบ้านไม่เว้นแต่แม่เฒ่าค่ะวัย 86 ปีได้ออกมาวาดลวดลายจนต้องขอยาดมค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นจากการทำนาแล้วนะคะเกษตรกรที่ทำนาและครอบครัวต่างๆได้ออกมาผ่อนคลายด้วยการละเล่นต่างๆไม่เว้นการรำวงค่ะตามงานวัดที่มีมากในช่วงนี้จนทำให้ค่ะวงดนตรี ของลูกทุ่งนะคะหลายวงต้องเปลี่ยนแนวเป็นการแสดงดนตรีแบบรำวงชาวบ้าน จนเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนทุกเพศทุกวัยส่วนมากค่ะจะเป็นผู้สูงอายุที่ยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของการรำวงชาวบ้านไว้ ที่วัดของบ้านพรานค่ะตำบลศรีพรานอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองได้มีการเปิดการแสดงค่ะของวงดนตรีลูกทุ่งแนวรำวงชาวบ้านเพื่อหารายได้ค่ะให้กับวัดของบ้านพลานโดยตั้งแต่ตอนเย็นค่ะได้มีประชาชนทุกเพศทุกวัยที่ชื่นชอบในการรำวงต่างๆค่ะได้ทยอยเดินทางมายังวัดของบ้านพลาน แล้วก็พร้อมแต่งตัวค่ะด้วยเสื้อผ้าที่สีสันสดใส ไม่เว้นนางเตี้ยมค่ะพิพิธแม่เฒ่าวัย 86 ปี ที่แต่งตัวด้วยเสื้อสีแดงค่ะโจงกระเบนสีแดง หมวกสีแดง พร้อมด้วยถุงเท้าสีแดง เมื่อถึงเวลาการแสดงค่ะรำวงของชาวบ้านได้เริ่มขึ้น นางเตี้ยมค่ะได้ออกมาวาดลวดลายรำวงของให้ชาวบ้านได้รู้กันค่ะอย่างไม่รู้เหน็ดไม่รู้เหนื่อย จนเมื่อการแสดงรำวงจบไป 10 เพลงค่ะ นางเตี้ยมต้องนั่งลงมาค่ะที่เก้าอี้ พร้อมกับหยิบยาดมค่ะขึ้นมาดม แล้วก็นั่งผ่อนคลายไปชั่วครู่ พอได้ยินเสียงเพลงค่ะ ก็ได้รำวง ก็กลับขึ้นไปรำวงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะไปต่อกันที่โคราชค่ะเกษตรกรโคราชรับจ้างอัดแท่งฟางข้าว ซึ่ง จะสร้างนะคะส่งขายแก่ฟาร์มเลี้ยงโคกระบือ เก็บกักตุนไว้ในช่วงหน้าฝนค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงนี้ในพื้นที่อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมาเป็นช่วงที่เกษตรกรชาวนากำลังเก็บเกี่ยวข้าวนาปลังนะคะ โดยใช้รถเก็บเกี่ยวข้าวแทนแรงคนเนื่องจากสามารถเก็บเกี่ยวได้อย่างรวดเร็ว โดยวันหนึ่งจะเก็บเกี่ยวได้หลายสิบแปลง และหลังจากรถเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เกษตรกรชาวนาก็จะทิ้งฟางข้าวไว้ในนาข้าว ทางด้านนายทวนเทียบสงอายุ 67 ปี เกษตรกรชาวนาในตำบลตลาดไทรอำเภอชุมพวงได้มองเห็นมูลค่าเพิ่มของฟางข้าวแห้งนะคะในนาข้าว เพื่อนำมาสร้างรายได้ จึงได้ซื้ออุปกรณ์มาเสริมที่ใช้ในการที่ใช้กับรถไถนา มาต่อเติมเป็นรถทำฟางอัดแท่ง ตะเวนรับจ้างอัดฟางนะคะ เป็นฟางอัดแท่งโดยมีฟาร์มเลี้ยงโคนมขนาดใหญ่ต่างสั่งฟางนะคะจากนายทวนเพื่อนำไปเลี้ยงโคในฟาร์มนะคะ ในช่วงฤดูฝนหลังจากที่รถอัดฟางเสร็จแล้วก็จะนำ มาจากแปลงนามา ใส่ในรถบรรทุกนะคะเพื่อนำไปส่งขายให้แก่ลูกค้าบริการส่งถึงบ้าน แต่ละวันสามารถรับจ้างอัดฟางแท่งได้ประมาณวันละ 300 ก้อน ราคาก้อนละ 18 บาท วันหนึ่งสามารถผลิตฟางอัดแท่งได้เฉลี่ยประมาณวันละ 200-300 ก้อนค่ะทำให้มีรายได้เดือนละ 80,000 ถึง 100,000 บาท ถึงแม้จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ ไม่กี่เดือนก็ตามทำให้เกษตรกรมีรายได้เสริมอีกด้วยค่ะ
ค่ะไปต่อกันทางด้านของจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะที่เปิดตัวของวังน้ำต้นค่ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิญอนุรักษ์ธรรมชาติที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาในช่วงเทศกาลหยุดยาวค่ะ นายพิพัฒน์เอกภาพันธ์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ ได้พร้อมกับด้วยนายนะคะปรีชาสุดทนนายอำเภอน้ำปานค่ะนำคณะสื่อมวลชนค่ะลงเรือได้ชมวังน้ำต้นเป็นการเปิดตัวแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ค่ะของจังหวัดอุตรดิตถ์และก็เกาะแก่งสวยงามที่อยู่ในเขตอุทยานลำน้ำน่านเหนือเขื่อนของสิริกิติ์ค่ะซึ่งนับตั้งแต่เปิดเขื่อนสิริกิติ์จนถึงปัจจุบันเป็นเวลา 15 ปีไม่ถูกรบกวนจึงมีความบริสุทธิ์ของแหล่งน้ำธรรมชาติ อย่างมากค่ะทำให้นักท่องเที่ยวค่ะสามารถที่จะล่องเรือชมความงามแบบไปเช้าเย็นกลับหรือจะกางเต็นท์พักค้างคืนที่อุทยานแห่งชาติลำน้ำน่านเพื่อที่จะชมความงามของพระอาทิตย์ขึ้นริมน้ำน่านก็ได้เช่นเดียวกัน สำหรับการเปิดตัวของวังน้ำต้นค่ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แห่งใหม่เพื่อเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวค่ะในช่วงของวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ 2560 นี้ซึ่งจะเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ค่ะได้อย่างมากกระทั่งนะคะยืนยันค่ะว่าจะอนุรักษ์ธรรมชาติแหล่งใหม่ท่องเที่ยวแห่งนี้ค่ะอย่างดีด้วยการที่มีกำหนดของกติกาดูแลกันอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะเรื่องของขยะมูลฝอยอีกด้วยค่ะ
ค่ะไปต่อกันที่จังหวัดยะลาค่ะ ชาวบ้านไอยอเวงนะคะอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ร่วมทำความดี Big Cleaning Day จุดชมวิวทะเลหมอก รับฤดูการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ ที่จุดชมวิวทะเลหมอกหมู่ที่ 4 บ้านทานมะลินะคะตำบลไอเยอเวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา นายดำรงดีสกุล นายอำเภอเบตงได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพสกนิกรชาวตำบลไอเยอเวง ร่วมทำความดี Big Cleaning Day ณ จุดชมวิวทะเลหมอกไอเยอเวง ถวายเป็นพระราชกุ ขออภัยค่ะ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ 5 ธันวา ปี 2559 รับฤดูการท่องเที่ยวช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ นายมณฑล แต่ปูสุนะคะ ประธานสภาสันติสุขตำบลไอเยอเวง กล่าวว่าโครงการพสกนิกรตำบลชาวไอเยอเวงนะคะ ร่วมทำความดี Big Cleaning Day ณ จุดชมวิวทะเลหมอกไอเยอเวง ในครั้งนี้ ชาวตำบลไอเยอเวงได้ร่วมกันทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ 5 ธันวาคม 2559 โดยร่วมกันทำความสะอาด การปลูกต้นไม้ทำความสะอาดรอบๆสถานที่ จุดชมวิวทะเลหมอกให้เกิดความสวยงามน่าอยู่น่ามองรับเทศกาลช่วงปีใหม่นะคะสำหรับทะเลหมอกตำบลไอเยอเวง อำเภอเบตงจังหวัดยะลาถือเป็นทะเลหมอกที่มีความสวยงามอีกแห่งหนึ่งในความสูงกว่าระดับน้ำทะเล 2,038 ฟุตค่ะ จากบริเวณยอดเขาสามารถชมทะเลหมอกในยามเช้าได้อย่างสวยงาม อยู่ห่างจากอำเภอเบตงเข้าไปยังทางแยก กิโลเมตรที่ 33 ใช้เส้นทาง 410 ทางเข้าหมู่บ้านทานมะลิ ตำบลไอเยอเวง บนถนนลาดยางเข้าไปประมาณ 7 กิโลเมตรค่ะ ปัจจุบันทะเลหมอกไอเยอเวงได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งในอำเภอเบตง จังหวัดยะลา ถือว่าเป็น โดยนักท่องเที่ยวนะคะที่มาเยือนนั้นมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชายมาเลเซียที่นิยมมาอำเภอเบตงเป็นจำนวนมากค่ะ
ค่ะเรายังอยู่กันเทศกาลหยุดยาวนี้นะคะ เราจะไปต่อกันทางด้านของส่องดาวกลางบึงค่ะ ด้วยกล้องดูดาว PVC ณ แหล่งท่องเที่ยวบึงบรเพชรของจังหวัดนครสวรรค์กันค่ะ นายธนาคมค่ะจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดงานส่องดาวกลางบึงด้วยกล้องดูดาว PVC ณ แหล่งท่องเที่ยวบึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ได้ดำเนินการพัฒนาบึงบรเพชรด้านการท่องเที่ยวเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีศักยภาพของจังหวัดนครสวรรค์ที่สามารถเชื่อมโยงกันในภูมิภาค และเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษาเยาวชน ประชาชน และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ครบวงจร สามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้มาเที่ยวของจังหวัดนครสวรรค์ได้มากขึ้น ตลอดจนเป็นการสร้างอาชีพรายได้ ให้กับประชาชนในพื้นที่และก็ใกล้เคียงด้วย สามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดนครสวรรค์ได้อีกทางหนึ่ง นอกจากนี้ค่ะยังได้ดำเนินการส่งเสริมการท่องเที่ยว ในการจัดกิจกรรมต่างๆมากมาย เช่นนะคะ เทศกาลของเย็นดูดาวเช้าดูนก ซึ่งได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยนะคะ และก็ชาวต่างชาติ และประชาชนโดยทั่วไปเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะเทศกาลส่องดาวกลางบึงด้วยกล้องดูดาว PVC ดูเย็นดูดาวนะคะ เช้าดูนก ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมขึ้น เป็นประจำมาเป็นปีที่ 9 แล้ว แล้วก็ยังมีละครลิง คุณประกิตที่เป็นลิงแสนรู้ที่นักท่องเที่ยวหลายคนต่างชื่นชมค่ะ
ค่ะไปต่อกันที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ เจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมลงพื้นที่ชุมชนนะคะหลังวัดแคนนนทบุรีหลังจากชาวบ้านร้องเรียนเกี่ยวกับโรงงานปล่อยน้ำเสียค่ะเจ้าหน้าที่สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ 6 สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนนทบุรีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 ตำบลบางแกลงอำเภอ ขออภัยค่ะตำบล บางกลางนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีและส่วนที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่บริเวณสวนทุเรียนค่ะหมู่ที่ 6 หมู่ที่ 5 หมู่ที่ 6 หมู่ที่ 7 นะคะตำบลบางกลาง อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีใกล้วัดแคในหลังจากได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่ามีโรงงานลอบนะคะลักลอบปล่อยน้ำเสียลักษณะสีขาวขุ่นลงภายในคูคลองจนชาวบ้านไม่สามารถนำน้ำมาใช้ทำการเกษตรได้ค่ะเมื่อทางเจ้าหน้าที่ได้มีการพูดคุยกับผู้ร้องเรียนจึงได้เดินทางออกไปตรวจสอบยังคูคลองซึ่งมีบ้านพักอาศัยเป็นลักษณะชุมชนริมคลองนะคะและมีการปิดเป็นอุตสาหกรรมขนาดเล็กด้วยโดยพบว่าน้ำนะคะมีลักษณะเป็นสีดำตลอดระยะทางกว่า 500 เมตรทางเจ้าหน้าที่จึงได้ตรวจสอบภายในคลองวัดแคในซึ่งจุดที่ชาวบ้านคาดว่าน่าจะมีโรงงานแห่งหนึ่งใกล้คลองโดยทำการสุ่มตรวจน้ำแบ่งเป็น 3 ช่วงจนทำให้สวนทุเรียนของชาวบ้านได้รับผลกระทบพบว่าคุณภาพน้ำนั้นต่ำไม่สามารถนำไปใช้ทำการเกษตรได้ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ยังไม่พบสภาพน้ำที่เป็นสีขาวขุ่นตามที่ได้รับร้องเรียนมาพบเพียงสภาพน้ำที่เป็นสีดำเท่านั้นค่ะ
ทางด้านของนายลักษณ์ประธานกลุ่มอนุรักษ์ทุเรียนค่ะได้เปิดเผยว่ากรณีที่พบน้ำนั้นมีสีขาวข้นถูกปล่อยระบายมาตามวัดคลองแคค่ะ โดยที่เป็นระยะเวลากว่า1ปีแล้วซึ่งจะมีการปล่อยมาเป็นเวลานะคะเป็นช่วงเวลาแต่ไม่สามารถที่จะหาจุดปล่อยน้ำเสียดังกล่าวได้ว่ามาจากโรงงานหรือสถานที่ใดซึ่งชาวบ้านที่อยู่ปลายคลองค่ะมีอาชีพทำการเกษตรปลูกทุเรียนกล้วยมะกรูดมะนาวแล้วก็พืชผักสวนครัวมีผลกระทบที่ไม่สามารถนะคะนำน้ำไปใช้ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะดั้งเดิมน้ำในคลองนั้นสามารถที่จะเอามาใช้ในการลดทำการเกษตรได้แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายโดยปัจจุบันค่ะจะต้องใช้น้ำประปานะคะมาลดในการทำการเกษตรแทนซึ่งมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นโดยหลังจากนี้ค่ะจะคอยให้ชาวบ้านนะคะช่วยกันดูจุดที่มาของน้ำสีขาวข้นที่คาดว่าน่าจะปะปนจากสารเคมีและก็ปล่อยทิ้งมาในคูคลองจนเป็นสาเหตุให้ชาวบ้านที่ทำการเกษตรมีผลกระทบดังกล่าวค่ะ
ค่ะไปต่อกันที่อีกข่าวหนึ่งค่ะ ตรวจรถก่อนเดินทางค่ะ ขนส่งร่วมกับสถาบันในสังกัดอาชีวะและภาคีเครือข่าย บริการตรวจรถฟรี ขับขี่ปลอดภัยถวายพ่อหลวงช่วงปีใหม่ค่ะ ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดสุรินทร์อำเภอเมืองสุรินทร์นายสุเทพนิติวัฒนนนท์นะคะขนส่งจังหวัดบุรีรัมย์รักษาราชการแทนขนส่งจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยถวายพ่อหลวงช่วงเทศกาลปีใหม่ 2560 ตามโครงการการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดสุรินทร์โดยมีนางพิกุลสิริเกตนะคะนักวิชาการขนส่งชำนาญการพิเศษหัวหน้ากลุ่มวิชาการขนส่งกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานซึ่งสำนักงานขนส่งจังหวัดสุรินทร์ได้เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนที่ก่อให้เกิดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยในแต่ละปีประเทศไทยจะมีผู้ใช้รถใช้ถนนเสียชีวิตมากกว่าปีละ 25,000 คนค่ะและรถโดยสารสาธารณะขนาดใหญ่เกิดอุบัติเหตุมากกว่าปีละ 800 คัน ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีภาคีเครือข่ายภาคีเอกชนกว่า 20 แห่งเข้าร่วมเป็นการให้บริการตรวจรถเช็คสภาพรถยนต์นะคะและรถจักรยานยนต์เบื้องต้นฟรี 20 รายการ เช่น ระบบเครื่องยนต์ ระบบส่งกำลัง ระบบเบรก ระบบรองรับน้ำหนัก ระบบไฟส่องแสง และสัญญาณ และระบบบังคับเลี้ยวเป็นต้นค่ะ โดยประชาชนสามารถนำรถเข้าใช้บริการได้ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2559 ถึงวันที่ 31 มกราคม 2560 ค่ะ ณ สำนักงานขนส่งสุรินทร์ สำนักงานขนส่งสาขาอำเภอรัตนบุรี ปราสาท และก็อำเภอสังขะนะคะ ศูนย์ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์และรถจักรยานยนต์ หรือสถานตรวจสภาพรถยนต์เอกชน ที่มีป้ายประชาสัมพันธ์ ตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยถวายพ่อหลวงค่ะ
ค่ะในขณะที่วันนี้ค่ะตลอดทั้งวันนะคะก็ได้มีประชาชนค่ะนำรถเข้ามาต่อคิวเพื่อที่จะรอตรวจสภาพและชำระภาษีรถประจำปีกันเป็นจำนวนมากทั้งนี้ค่ะรวมไปถึงรถโดยสารขนาดเล็กและก็รถโดยสารขนาดใหญ่ต่างก็เข้ามาตรวจสภาพความพร้อมก่อนที่จะปีใหม่ได้เกิดขึ้นเพื่อที่จะสร้างความปลอดภัยให้แก่พี่น้องประชาชน ทางด้านของนายสุเทพนิติวัฒนานนท์ค่ะ ของขนส่งจังหวัดบุรีรัมย์รักษาราชการแทนขนส่งจังหวัดสุรินทร์ก็ได้กล่าวว่าในการขนส่งของช่วงปีใหม่ค่ะจะมีการควบคุมกำกับดูแลอย่างเข้มงวดสำหรับรถค่ะโดยสารสาธารณะให้มีการให้บริการอย่างปลอดภัยมีการตรวจเช็คสภาพของพนักงานขับรถทุกคันมีการตรวจเช็คแอลกอฮอล์ตรวจเช็คระยะของการขับรถสภาพรถต่างๆต้องมีความพร้อมในการให้บริการและปีใหม่นี้ค่ะเราก็ได้นำเครื่องมือนะคะ GPS มาให้ในการใช้ควบคุมพฤติกรรมของคนขับรถโดยสารเพิ่มขึ้น ต้องไม่มีการขับรถเร็วต้องไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการขับรถ ตรงนี้ค่ะเป็นส่วนที่จะช่วยให้แก่ผู้โดยสารรถโดยสารสาธารณะนะคะให้มีความปลอดภัยมากขึ้นสำหรับรถส่วนบุคคลค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะให้นำรถเข้ามาตรวจบริการตรวจฟรีขับขี่ปลอดภัยถวายพ่อหลวง ซึ่งทางขนส่งค่ะได้ร่วมกับภาคเอกชนตัวแทนจำหน่ายรถศูนย์บริการต่างๆรวมทั้งสถาบันการศึกษาในสังกัดอาชีวะได้ให้บริการตรวจฟรีเพื่อให้เป็นเกิดความปลอดภัยในการเดินทางอีกทั้งยังช่วยยืดอายุนะคะในการใช้งานของรถอีกด้วย เราไปต่อกันทางด้านของจังหวัดนนทบุรีค่ะประชุมคณะกรรมการแผนบูรณาการป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2560 นี้ค่ะ ที่ประชุมศาลากลางจังหวัดนนทบุรีนายชนทีค่ะยังตรงรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนในช่วงปีใหม่ โดยได้พิจารณาค่ะวางแผนบูรณาการการป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุทางท้องถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2560 ภายใต้แนวคิดขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจรในการคุมเข้มระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2559 ถึง 4 มกราคม 2560 มุ่งบังคับใช้กฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัด เข้มงวดพฤติกรรมเสี่ยงอุบัติเหตุ คุมเข้มการจำหน่าย การดื่ม และก็การเข้าถึงของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การขับเคลื่อนมาตรการที่ 1 ท้องถิ่น 1 บนท้องถนน พร้อมกันนี้ค่ะยังกำชับแนวทางมาตรการการลดปัจจัยเสี่ยง ไม่ว่าจะทางด้านของคน ด้านถนน ด้านยานพาหนะ และก็สภาพแวดล้อม รวมถึงอำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชนในช่วงปีใหม่ที่จะมาถึงนี้อีกด้วยค่ะ
ค่ะไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยค่ะ กสทช ร่วมมือกระทรวง MIC นะคะประเทศญี่ปุ่น จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ ด้านการป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ของกลุ่มประเทศอาเซียน สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช ร่วมกับ MIC ประเทศญี่ปุ่น ระดับนานาชาติในหัวข้อ Asian Japan Information Security Workshop for ISP 2016 in Bangkok นายณัฐชาติ จินตกานนท์ผู้อำนวยการสำนักการต่างประเทศ สำนักงานกสทช เปิดเผยว่าการประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้ เป็นผลจากการร่วมมือ ระหว่างสำนักงานกสทช กับ MIC ประเทศญี่ปุ่น ในการเตรียมการด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ ในกลุ่มประเทศอาเซียนร่วมกัน ซึ่งการประชุมดังกล่าวนี้นะคะได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพในหลายประเทศ ซึ่งประเทศญี่ปุ่นได้รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพในการประชุมครั้งที่ผ่านมา ก่อนจะส่งต่อมาที่ประเทศไทยในปีนี้ ซึ่งนอกจากประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นแล้ว ยังได้รับความร่วมมือจากตัวแทนของหน่วยงานด้านกิจการโทรคมนาคมทั้งขออภัยค่ะ ด้านกิจการโทรคมนาคมทั้งภาครัฐและเอกชนของกลุ่มประเทศอาเซียน เข้าร่วมการประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง ทั้งประเทศกัมพูชา ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศมาเลเซีย ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศเวียดนาม ประเทศสิงคโปร์ ประเทศลาว ประเทศบรูไน และประเทศเมียนมาค่ะ นับเป็นโอกาสที่ดีนะคะ และเป็นเกียรติ แก่สำนักงานกสทช ในฐานองค์การกำกับดูแลด้านกิจการการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และโทรคมนาคมของประเทศไทย ได้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการดังกล่าวขึ้นในประเทศไทย เนื่องจากในปัจจุบันการโจมตีข้อมูลในรูปแบบต่างๆ ทางไซเบอร์นั้นมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เวทีการประชุมในครั้งนี้จะเป็นการเข้ารับฟังสถานการณ์ในปัจจุบันว่าในแต่ละประเทศของกลุ่มอาเซียนนั้นมีการเตรียมการรับมืออย่างไร รวมทั้งปัญหาที่ประสบพบเจอในปัจจุบัน พร้อมทั้งวิธีรับมือแก้ไข ซึ่งประเทศไทยจะได้รับประโยชน์จากเวทีการประชุมในครั้งนี้เป็นอย่างมาก อีกทั้งยังเป็นการสร้างความร่วมมือต่อกันนะคะในการแบ่งปันข้อมูลและประสบการณ์ การแก้ไขปัญหา ซึ่งเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการประชุม ที่ส่งเสริมให้มีการ บรรลุการทำงานร่วมกันในกลุ่มประเทศอาเซียน เพื่อโต้ตอบภัยจากไซเบอร์ค่ะ
ค่ะและนี่คือข่าวสารทั้งหมดที่เราสองคนนำมาเสนอคุณผู้ชมกันในวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้ดิฉันสิริขวัญจันทร์สิริ
ดิฉันพรชนกกุหลาบซ้อนค่ะ
พร้อมทีมข่าวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี้เป็นกลุ่มเกษตรผสมผสานปลูก กล้วยหอมทอง ก็สับปะรด ผักทอง ข้าวโพด พริก ตะไคร้กล้วยหอมตอนนี้ ก็เริ่มจะแก่ก็ประมาณ50 วัน ก็น่าจะแก่แล้วน่าจะตัดได้แล้ว ก็ตอนนี้ปลูกแล้วก็เดินดูแล้วประมาณสัก500 เครือได้ตลาดของกล้วยนะคิดว่าด้านหนึ่งก็กำลังติดต่อ